คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อ นั่งรถชมสวน
ทำบุญ
ไหว้พระพยอมและทำบุญสังฆทานค่ะ ในตอนนี้
จะมีคนขับให้อยู่
กำลังสินั่งรถ เข้าไปในสวน ค่ะ หลวงพ่อบ่ได้อยู่
อันนี้จะเป็นรถทัวร์ด้วยค่ะเด้อสิพาทัวร์สวนค่ะ
รับสังฆทาน อยู่ลานหน้าวัดเนาะค่ะ หลวงพ่ออยู่ในสวน ก็เลยสิได้นั่งรถเข้าไปเฮ็ดบุญ ทำบุญสังฆทานกับหลวงพ่อ
ลูกชายขึ้นนั่งบนรถแล้วลูกชายบ๊ายบาย
อยู่ในสวนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นรถ
น้องก้าวบ๊ายบาย
ที่พาเข้าไปในสวนแล้วก็
ให้แม่ไปด้วยไหม
ชม
บ๊ายบาย
บรรยากาศ สวน นำกันค่ะ
ไม้ประดับงานถักวัดศิลปะขายนะคะ เด็กก็แวะชมแวะซื้อกลับบ้านได้นะคะ
ค่ะ เออเนาะ อืม
ซ้ายมือนี่ก็เป็นครัวสวนแก้วนะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านนี้เขาอร่อย มีอาหารหลากหลายอย่างขาย มีของฝากขายด้วยนะคะ ขากลับก็มาแวะทานข้าวได้ หรือจะซื้อของฝากกลับบ้านได้จ้ะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัวควายที่ญาติโยมเขาไถ่ชีวิตมาแล้วจากโรงฆ่าสัตว์มาถวายให้ท่านเลี้ยง ท่านก็จะให้คนงานเลี้ยงจนกว่าเขาจะหมดอายุไขไม่ฆ่าไม่ขายตายก็ฝังเป็นปุ๋ยนะคะ ก็มีแพะด้วยนะคะ แพะก็มาให้เลี้ยงก็จะเลี้ยงจนกว่าจะหมดอายุไข
อืม
ขวามือนี่ก็เป็นโรงเลี้ยงไส้เดือนนะคะ เลี้ยงเอามูลทำปุ๋ยนะคะ ข้างนอกก็มีมูลไส้เดือนขายจะซื้อไปใส่ต้นไม้ได้ ฝั่งนี้ก็เป็นควาย ตอนนี้กำลังขยายคอกให้เขาอีก นี่สะพานขึ้นมาอาบน้ำเป็นอ่างอาบน้ำ
อ๋อ มีอ่างอาบน้ำ
และนี่เป็นอ่างอาบน้ำให้เขา ถ้ามันร้อนก็จะเดินขึ้นมาอาบน้ำตรงเนี้ย 8 ไร่นี้ท่านก็จะเน้นปลูกไผ่ขายหน่อไม้ขายตามตลาด จะเป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มหน่อไม้สด เวลาท่านไปบิณฑบาตท่านก็เอาไปแจกญาติโยมนะคะ เป็นไผ่เค็มซุงจากท่านพันธุ์มาจากไต้หวัน เป็นไผ่กินหน่อ ต้มน้ำเดียวก็ทานได้อะผัดแกงต้มจืดอะไรก็อร่อยค่ะ นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์แม่ท่านนะคะ ท่านสร้างอนุสรณ์ไว้ แม่ท่านก็เป็นคนจังหวัดนนท์ที่เนี่ย เป็นคนบางใหญ่ สองข้างทางนี้เมื่อก่อนก็เป็นป่าไผ่หมดท่านก็จะรื้อออกเป็นบางจุดก็จะลงเป็นพืชผักผลไม้เพาะชำต้นไม้ขายด้วยนะคะ นี่ก็เพิ่งรื้อออกก็ลงเป็นขนุนลงฝรั่งลงทุเรียนลงกล้วยอะไรเงี้ยผสมผสานกันไปค่ะ ก็จะรื้อออกเป็นบางจุดเนี่ยจะลงเป็นพืชผักผลไม้เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นี่แหละน้ำท่วมเมื่อปี54อ่ะตายหมดเลย ตอนหลังน้ำท่วมมาท่านก็เลยเปลี่ยนเป็นไผ่เพราะว่าไผ่เนี่ยมันได้หน่อทั้งปีขุดได้ทุกวันนะคะ ถ้าเป็นผลไม้มันก็จะออกตามฤดูกาลค่ะไผ่นี่ขุดได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะยิ่งหน้าฝนจะเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็รื้อออกก็ลงมะม่วงชมพู่อะไรเงี้ยผสมผสานกันไปจะเป็นมะม่วงเขียวใหญ่มะม่วงจินหงชมพู่พันธุ์ไต้หวันเนี่ยช่วงหน้าผลไม้ก็จะเยอะมากท่านก็จะแจกญาติโยมเวลามาทำบุญด้วยนะคะ หน้าผลไม้ก็จะเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยผลไม้เริ่มมีเยอะนะคะ ค่ะมาทำบุญตอนนั้นอ่ะหลวงพ่อก็จะแจกญาติโยมด้วย
อืมร่มรื่นเนาะ
<laughs> เย็น
ค่ะ
ข้างในไม่ร้อนนะหน้าร้อนก็ไม่ร้อนนะจะเย็นตลอดใช่เพราะมันแดดไม่ลงถึงพื้นไง
อ๋อเหรอคะ
ต้นไม้เยอะมันไม่ร้อน
แต่ดินสวยเนาะปลูกอะไรก็สวยงามหมดเลย
ใช่ หลวงพ่อท่านปลูกอะไรก็ขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปดูที่น้ำตกนะไม้ดอกไม้ประดับสวยมาก
ใช่ไหม
ตอนนี้ท่านซื้อที่เข้าไปข้างในอีกกำลังทำเป็นสวนธรรม2นะคะ
อ๋อ
กำลังขุดเป็นสระน้ำอยู่ทำเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะมีสวนนงนุชเป็ดไก่ห่านที่เขาไถ่ชีวิตมาเขาก็เอามาให้เลี้ยงอ่ะก็จะเลี้ยงจนกว่าจะหมดอายุไข
โอ้ ก็คือไม่ฆ่า
ไม่ฆ่าไม่ขายตายก็ฝังเป็นปุ๋ยจ้ะ
อ๋อ
ป้าเห็นเป็ดหรือยัง เห็น น่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละมั้ง หนูจะมาดูก็ไม่ได้มาดูสักที
โอ้
หมาแมวที่เขามาปล่อยทิ้งขว้างฝากเลี้ยงแล้วไม่มาดูแลอย่างเงี้ยท่านก็รับเลี้ยงไว้อะ ค่าอาหารเดือนหนึ่งก็เกือบ200,000อ่ะ
อืม โอ
หลวง้พ่อท่านใจบุญท่านเลี้ยงทั้งคนทั้งสัตว์อะค่ะใครไม่มีงานการตกงานมาจากไหนก็มาสมัครงานกับท่านท่านก็รับหมดอะ ขอให้มีบัตรประชาชนเป็นคนขยันไม่ลักเล็กขโมยน้อยอะท่านมีงานให้ทำทุกคนนะจ๊ะ
อ๋อ
ข้างในนี้ท่านก็ตกแต่งด้วยก้อนหินไม้ดอกไม้ประดับทำเป็นสวนธรรมสวนธรรมจักรนะคะหลวงพ่อท่านก็จะเข้ามาอยู่ข้างในเนี้ยรับสังฆทานเวลาญาติโยมมาทำบุญนะคะเพราะว่าตอนนี้ท่านจะไม่ออกข้างนอกไงท่านก็จะอยู่ข้างในเนี่ยเร่งทำงานข้างในให้มันเสร็จก่อนช่วงสงกรานต์ปีใหม่
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวก็นั่งรอท่านตรงศาลาบัวได้หรือจะถ่ายรูปเซลฟี่เดินชมสวนท่านก่อนก็ได้นะคะหรือจะแวะทานอาหารของทางวัดได้นะคะนี่ก็มีร้านอาหารของทางวัด เดี๋ยวก็นั่งรอท่านตรงนี้ค่ะเดี๋ยวท่านก็มารับสังฆทานตรงนี้นะ
ค่ะมาถึงลานกุฏิ สวนน้ำของ หลวงพ่อ พระพยอมแล้วค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็น น้ำตกนะคะ แล้วก็มีปลาดุกใหญ่นะคะ แล้วก็ สามารถถ่ายรูป ในน้ำตกได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะ หลวงพ่อเพิ่นอยู่ในสวนค่ะ เพิ่นยังบ่ทันมาลาน รับสังฆทานค่ะ ตอนนี้แม่มุ้ยก็ได้โอกาส พาพี่พาน้อง เลาะในสวนของหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อมานะคะก็สิได้เฮ็ดบุญสังฆทานนำกันค่ะ จากนั้นแม่มุ้ยก็สิพาพี่พาน้องไปย่างรับชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆนำกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ปลา เหรอ มาให้อาหารปลากันได้นะคะ ว้าว ปลาตัวใหญ่มากเลย น้องก้าวเห็นปลาไหมลูก ปลา ฮะ โอ้ยน้องก้าวมาดูปลาเลยตัวใหญ่มากเลย นู่นไงปลาลูกปลา ปลาอุ้ยปลา ว้าวปลา เห็นปลาไหมลูกเห็นปลาไหม ปลาไหนปลาหน่อยไหนเห็นหนูเห็นปลาหรือเปล่าไหนขอดูปลาหน่อย ตัวใหญ่มากเลย ปลาดุกตัวใหญ่มากเลย อ้าย
เอิ้นสิเอิ้นมาเห็นเขา
ฮะ
เอิ้นอ้ายเพิ่นน่ะมันอ้ายเจ้าของบ่เอิ้นเลย
อืม
อ๋อแบบนี้ใครบอก
เออร้องแม่
สวย
ญาติ
เป็นจะเป็นไทยประหยัด
มากตัวมากผลิตัว
เราไป เด่นของเขาเก้ามันสิจับมันไปมึงอู้ยังผู้ขับผู้ขับไปผู้ขับนะลูก
มากถึงตัว โอ้นี่ไง นี่เด็กขึ้นไปนี่บัวพ้นน้ำ
อ๋อ ต้องขึ้นไปถ่ายรูปเหรอ ไม่นานต้องขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นบอก
ครับ ครับผมเดี๋ยวแม่ลงไป ครับ <laughs> เดี๋ยวแม่ลงไป โอเคแม่ลงไปแล้ว การตอนกิ่งชะแมบทองค่ะ ใบสีเหลืองทองเขียวอ่อน
ฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนพืชผักผลไม้นะคะ เวลาออก ยอดออกผลเราก็เด็ดมาขายข้างนอก
มันมาลูกเย็นสบาย
สองข้างทางนี่ก็เป็นผักกูดนะคะเนี่ยที่ท่านปลูกใส่กระถางเนี่ย <coughs> เวลาออกยอดเราก็เด็ดไปขาย <coughs> ผัดน้ำมันหอยลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ปลอดสารพิษหมดทุกอย่างค่ะสวนหลวงพ่อไม่มีสารเคมีนะคะ สวนของท่านทั้งหมด 218 ไร่นี่ก็จะเน้นปลูกไผ่ ไผ่นี่ก็จะได้หน่อไม้ช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าฝนเยอะมาก ท่านก็จะ มีแม่ค้าข้างนอกอะสั่งให้ทางวัดต้มไปส่งวันหนึ่งก็ 400-500 โลอะจ้ะ
โอ้
นี่ก็คอนโดหมาแมว 400-500 ตัวที่เขามาปล่อยทิ้งขว้างฝากเลี้ยงแล้วไม่มาดูแลท่านก็รับเลี้ยงไว้หมด ค่าอาหารเดือนหนึ่งก็เกือบ 200,000 อะ
ใช่เปล่าเปล่าโยกเลย
หลวงพ่อให้
เขาให้สเล็ก
อ๋อสวนส้มโอ
มันใหญ่ขึ้นมาก ดูเขา
อ๋อที่เขาทำน้ำเฉาก๊วย
เนี่ยตรงนี้ก็รื้อไผ่ออกหมดก็ลงเป็นผักกูดหมด เวลาออกยอดเราก็เด็ดไปขายผัดน้ำมันหอยลวกจิ้มน้ำพริกหรือไปยำก็อร่อยจ้ะ ปลอดสารพิษหมดทุกอย่าง
ผักไชยา
เออนี่มากินหนองให้เป็น
<chuckles>
นี่ก็เป็นต้นชะแนบทองนะคะ เป็นไม้มงคลส่วนนงนุชเขามาถวายให้ท่านจ้ะ
อ๋อชะแนบทอง
ไม้นี้ชอบแดดนะคะแดดร้อนๆเนี่ยเขาจะสีเหลืองสวย แต่ถ้าอยู่ในร่มเขาจะออกเขียวอ่อนนะคะ
ไม่น่าหนูเห็นเขาตอนกิ่งไว้หนูว่าต้นอะไร
ใช่
<chuckles>
ข้างนอกก็มีขายค่ะ ต้นละ100จ้ะ แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะขายต้น150 200อะไรเงี้ย
ค่ะ
ตรงนี้หลวงพ่อขายต้นละ100ตรงนี้ก็เป็นลานธรรมท่านก็จะเทศน์ให้ฟังอาทิตย์แรกของเดือนนะคะ
อาทิตย์แรกของเดือน
ใช่ ถ้าเป็นในพรรษาก็จะเทศน์ให้ฟังทุกอาทิตย์อ่ะ ข้างในก็จะเป็นวัดเป็นโบสถ์ธรรมชาติ ท่านจะไม่สร้างวัดสร้างโบสถ์นะคะ เป็นต้นไม้หมดนะคะ วัดนี้ไม่มีเผาไม่มีสวดไม่มีเมรุนะคะ ปีใหม่นี้ก็มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีได้นะคะ
ผลไม้ที่เอามาขายนี่ก็คือผลไม้ในสวนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ผลไม้ของสวนท่านนี่แหละค่ะ ก็มาจากสาขาด้วย มาจากของลูกศิษย์ลูกหาท่านด้วยจ้ะ
อ๋อ
<coughs>